มานะฮะวันนี้ มารับรถครับรับเข้าอีก2คันนะ คันหนึ่งหิ้วหน้าออกไปแล้วนะครับเป็น รถร้าน รับซื้อของเก่านะฮะ ก็เลิกกิจการครับ ก็มาเอารถครับ2คัน คันนี้เป็น Isuzu Rocky นะเครื่อง 6VD 6 เกียร์ นะเป็นรถประกอบทั้งคันเลยยังไม่ได้ เดิมๆดูดิ ประตู อันนี้ผมตั้งรอบสูงไว้นะครับเพราะว่าปั๊มลมสตาร์ทมาเมื่อกี้นี้ นะคัสซีเป็นของ อะไรล่ะนะฮะ เป็นของ อะไร JUR ป่ะ JOR ครับ240น่าจะใช่นะ เป็นรถ6ล้อครับ2คันดูสภาพ เดิมๆทั้งดุ้นครับเป็นยาง900ซื้อมา กี่ปีแล้วนะฮะ5-6 แสนคันนี้ เจ้าของรถบอกนะครับ พื้นเลย อีกคันหนึ่งก็เอาไปแล้วนะเอาไปแล้ว TL นะคันนั้นเป็น TL 100แรงฝาดำ นะคันนี้ทะเบียนชุดโอนครบนะ ทะเบียนชุดโอนครบเลย ระบบไฟไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะคันนี้นะครับ น่าจะไม่มี ตัวจามก็ไม่มีละ แท็กซี่ก็เอาไปเกิดใหม่ได้ครับใครหาอยู่นะรถรุ่นนี้ แท็กซี่รุ่นนี้นะ ก็ สอบถามได้ครับแท็กซี่ก็โอเคอยู่นะมันจะมีสนิมกินอยู่ตรงนี้ครับ ก็น้ำมันไหลลงมาตรงนี้แต่ไม่หักนะ ผมดูแล้วไม่หัก ท้ายพวกอะไรก็ยังสวยๆอยู่ เอาออกเลยบ่รับหรอก เอาออกเลยนะไม่ใช่ คันเร่งข้างเนี่ย บ่รับมันต่ำ ลมมีหรอบ่ มันเหยียบชื่อบ่ได้เด้ โอ้โห โอ้โห รถขับมือเดียว คันนี้ผมว่าจะขับนะขี้เกียจลากนะฮะ ลมมันยังไม่เต็มเท่าไหร่ เพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นะครับ โชคพิทักษ์ พ่อแอบข้างนี้เพื่อนแอบเพื่อนเอาตะเกียงลง พวงมาลัยเบาดีเลย ทั้งคันก็น่าจะมีพวงมาลัยละเบาที่สุดละ มือเดียวเลยโอ้ย อยากจับเลย เออ หาเกียร์ไม่เจอ รุดแล้วมัน มันลมเบิดบ่เนาะ สตาร์ทไว้แป๊บเดียวกระโดดขึ้นแล้ว เข้าเกียร์บ่ได้บ่ ฮะ ฮะ ไหน ไหน แต่กันนะ มันคือเข้าได้อยู่หั่น